สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน เช้านี้อากาศแจ่มใสจ้ะเมื่อคืนมีฝนเนาะ ชลิสากำลังจะไปเก็บหอยนะ บ่รู้ว่าน้ำจะลงหรือเปล่าเนาะไปลุ้นนำกันอยู่ พุ้นละ บทนี้เนาะหม้องที่ ชลิสาไป
Oh, we not bring lotto ticket. Can't check. Oh well.
You go want to go back?
Nah, fuck. Check it next week. Who cares?
Uh, and this week buy บ่
I'll buy again.
<laughs> ลืมเอาอัน
Oh well.
อัน
Who cares?
ลอตเตอรี่ไปตรวจเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าค่อยตรวจก็ได้แล้วก็เพิ่นสิซื้อใหม่เนาะ แล้วแต่เพิ่นเลยเนาะ อากาศแจ่มใสจ้ะ คันหลังฝนตกแล้วนะปกติน้ำทะเลมันจะลงนะ
ฝรั่ง
ชาลิสาก็เลยจะไป เก็บบักหอยเนาะ
บักคอย
บักหอยบ่รู้ว่า
บักคอยฝรั่ง
บักหอย
บักคอย
เออ
I thought you said บักคอย
No <laughs> บ่ได้เว้าแบบนั้น เขาว่าบักหอย
บักคอย
สิไปเก็บบักหอย
Oi, oi, oi. บักคอย Oi, oi, oi.
เพราะว่า เอ้า want to stop รอบ รอบที่แล้ว
He's, he think I'm go straight, that's why, because he's fucking stupid.
รอบที่แล้วนี่ชลิสาไปเก็บตอนหลังฝนตกนะทุกคน น้ำมันก็ลงมันบ่ล่ะ พอน้ำลงแล้วมันก็เก็บได้อะ อืม มื้อนี้ก็เลยว่าจะไปตามฮอยเก่าฮอยเดิมเนาะ บ่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะไปลุ้นนำกันจ้ะ
He's a fucking idiot, idiot, idiot.
อันนี้เป็นยามมื้อเช้าแถวแถวบ้านชลิสาอยู่เนาะ
He's
เขาเจ้าบ่ทันได้ไปไสกันอยู่เนาะ สวยแล้วเดะ สิสิบโมงเช้าแล้ว มื้อนี้โชเฟอร์เพิ่นใจดีเนาะ ขอให้เพิ่นพาไป เพิ่นก็เลยจะพาชลิสาไป ผิดกันแล้วก็ต้องได้อยู่นำเขาต่อไปล่ะทุกคน เพราะว่าเราบ่มีทางไป เราบ่ได้ลืมนะ เรื่องที่เขาเว้าด่าเรานะบ่ได้ลืม อดแค่อดทนเนาะ เก็บเงินให้มันได้ ค่าจะไปก็คือจะกลับไทยเลยเนาะ ตอนนี้เงินมันยังบ่ อ่า พอที่สิกลับบ้านไป เฮ็ดธุรกิจเปิดร้านชำอิหยังได้นะทุกคน ชลิสาก็สิอดทนต่อไป แล้วก็หางานใหม่ไปนำเนาะ ก็รอเบิ่งว่ามื้ออื่นนี้ จะมีจักหม้องบ่ที่เขาโทรมาหาเราเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนำกันว่า อ่า จะจั่งใดเนาะ อาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่แหละ วันจันทร์เนี่ยเนาะ มื้ออื่นนี่แหละ ห้างหน้านี่หน้าห้างตอนเช้า รถหลาย A lot customer in the morning. I John have here one look.
Oh, yeah.
Ah, them don't want to parking here. Give people parking because all day.
No.
อ๋อ ตู้ใหม่มานะทุก คน
They move from there to there.
Maybe อืม ตู้นะ ตู้อัน ขายขวดมาใหม่
Maybe have two now.
I think so because a lot people
Uh,
and uh, full very fast uh, and this uh, car parking uh, people park all day, don't want to park uh,
they go to work, yeah. They park there and go to work.
yes them them don't want to pay money. อ่า มีตู้อันขายขวดมาตั้งใหม่ทุกคน เออเขาเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะเพราะว่าลานจอดรถตรงนี้นะคนมาจอดอะเบิดมื้อทุกคนบ่เสียเงินนะเขาก็เลยเอาตู้มาตั้งเนาะไปจ้าไปลุ้นเก็บหอยนำกัน ว่าจะน้ำลงน้ำขึ้นจั่งใดเนาะพ้อกันหม้องเก็บหอยเลยจ้า